สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ช่วงนี้นะครับ อากาศเริ่มร้อนแล้วครับ ที่จังหวัดน่านนะครับ ช่วงเวลาตอนนี้ก็ประมาณสัก สามโมงครึ่งครับ อากาศร้อน ทีนี้ ถ้านอนกลางคืนนี่ต้อง ต่อไปนี้จะใช้พัดลมแล้วครับ <laughs> ใช้พัดลมแล้วก็ ใช้แอร์แล้วครับ <laughs> ทั้งพัดลมทั้งแอร์แล้วครับ แต่ใช้แอร์ก็เตรียมสตังค์ไว้ให้ดีนะครับ ช่วงนี้ ค่าไฟฟ้านั่นน่ะ ราคาก็เอาเรื่องนะคุณผู้ชม <laughs> ที่บ้านผมในบ้านหลังเล็กนี่ ถ้าเราดูร้อนนี่ นู่นแหละครับ ตีให้ไปพันห้าพันหกนะครับพันหก พันห้าพันหกบาทนะครับ <laughs> ถ้าเราดูหนาวนี่ก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยนะครับ ช่วงนี้เราดูหนาวเจ็ดแปดร้อยบาทครับ ที่บ้านนะครับ ถ้าหาว่านั้นเราดูหนาวเจ็ดแปดร้อยทำไมเสียเยอะ ไม่ได้เปิดพัดลมก็จริงครับ แต่มันใช้กับตู้เย็นนะครับ ไอ้ตู้เย็นนี่มันทำงาน ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพบบ้านผมมันเป็นร้านแบบไงดูครับ มันเป็นร้านแบบ นี่ครับ ร้านค้าแบบนี้นะครับ มันเป็นตู้เย็นสำหรับใส่พวก สินค้าที่เราจำหน่ายนะครับ เป็นเป็นพวกแหนมนี่แหละครับ มันต้องมีพวกแหนมที่ต้องใช้ความเย็นเลี้ยงตลอดนะครับ นั่นฤดูหนาวไม่ได้เปิดพัดลมเปิดแอร์ก็จริงแต่เราไปใช้กับตู้เย็น <laughs> เดือนก็แปดร้อยเจ็ดร้อยนะครับ ที่จังหวัดน่านนะครับ แต่เราแต่ถ้าเราเปิดแอร์เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปอีกนู่นนะครับ โอ้โห ขึ้นไปอีกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่เราจะเราจะเสียเงินค่าไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์กันโน่นแหละครับ แปดสองสิบหกนะเดือนพันหกนะครับ นู่นแหละครับ ถ้าเข้าแล้วดูฝนก็เออมันจะไปเสียเงินเยอะกว่าเดือนประมาณเดือน เริ่มเดือนมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยเนี่ยสามเดือนเนี่ยแหละครับ สามเดือนเนี่ย ทุกบ้านต้องเสียเงินเพิ่มเลยนะครับ อันนี้ก็คือ พัดลมไอเย็นนะครับ อันนี้ซื้อเครื่องที่สองซื้อมาเป็นปีนะครับ น่ารู้สึกว่าภรรยาจะซื้อมาจาก Lazada นะครับ ไม่แพงครับ Lazada นี่ตกอยู่พันห้านะครับ เราไปซื้อห้างนี่ผมซื้อตัวแรกนี่ ตกอยู่สองพันเก้านะครับ ตัวเล็กแบบนี้นะครับ ตัวเล็กแบบนี้ข้อดีของเขาก็ยกไปไหนง่าย แต่ถ้าตัวใหญ่นะโอ้โหไม่ไหวครับ ถ้าตัวใหญ่คนนี้นะยกไม่ไหว ตั้งไว้ตรงไหนก็ตรงนั้นแหละครับ ตัวใหญ่ทำความสะอาดก็เอาเรื่องนะครับยาก เออตัวเล็กแบบนี้ก็นี่ครับ มาดูสเปคด้านใน ไม่รู้ด้านไหนด้านล่างด้านบนไม่รู้ด้วย <laughs> แกะเดา อันนี้อ๋ออันนี้แถมล้อมาคุณผู้ชม โอ้อันนี้อะไรเนี่ยคมๆผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ยอันเนี้ย ดูผู้ชมนี่ดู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  อันนี้ล้อนี่ล้ออ่ามีสี่ล้อ <laughs> นี่มี ประแจ น่าจะเป็นเบอร์สิบ ประแจประแจแบบนี้มันกิ๊กก๊อกเนี่ย <laughs> ประแจราคาถูก อ๋อยี่ห้อนี้ดีครับแถมอันนี้มาด้วย ใส่น้ำเข้าไปแล้วก็ให้มันเป็นน้ำแข็งเอ้าเข้าท่า ผมซื้อรุ่นก่อนเล่นเอาน้ำแข็งใส่โอ้โห เล่นกันนะสนุกสนานนะ <laughs> อันนี้นะโอ้ยสุดยอดงานนี้นะ ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็งให้มันเป็นก้อนโอเคของเล่น มายกไป เพราะว่า เออไอ้เจ้าตัวนี้มัน ทรงมันใหญ่แต่ทรงมันใหญ่ออกทางข้างแต่ว่า มันเตี้ยอันนี้นะ สำหรับไว้ใส่ห้องนอนเออใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ยี่ห้ออะไรเนี่ย นี่ Smart Home อ่า Smart Home เดี๋ยวผมจะแกะแกะนะ เดี๋ยวแกรักษาถุงไว้หน่อยเพราะว่าเราสูงนี่ผมจะไปคุมลำโพงเครื่องเสียงผมกันฝุ่นครับโอ้โห ที่บ้านผมฝุ่นเยอะครับรถมันเที่ยวในถนนเนี่ยถนนเนี่ยตรงนี้นะครับนี่บ้านติดถนนแบบนี้นะครับนี่ ถนนแบบนี้แล้วก็โอ้โหฝุ่นเยอะครับ เออ มีอะไรให้เราเล่นไหมนี่ แล้วก็ มีลูกเล่นมาเยอะนะครับนี่ สวิตช์ เกียร์เอาน้ำเข้าใส่น้ำขึ้นออกโอ๊ยง่ายดี ถ้าเป็นของอะไรอะ ยี่ห้อนั่นโอ้โหเยอะลูกเล่นเยอะครับเต็มหมดเลยอันนี้ไม่ไม่เยอะลูกเล่นไม่เยอะ อ่าแล้วก็ อ่า ดูก่อนดูก่อนด้านข้างนี่ยังไง แกะอ๋อมันมีอันนี้มันเป็นรังผึ้งด้านหลังนี่คุณผู้ชมนี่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  รังผึ้งด้านเดียวนี่อันนั้นที่ผม โอ้แกะน็อตออกมาเนี่ยอลังการเลยเนี่ยเนี่ยมันมีน็อต อันนี้มันมีน็อตติดหมดเลยเนี่ยดูผู้ชมนี่นี่ รังผึ้งด้านหลังนี่ ตัวเดียวเออแบบนี้ก็ดีไม่สิ้นเปลือง <laughs> รุ่นที่ผมรีวิวไม่สักครู่นี่มันรังผึ้งเยอะเลยนะ ด้านข้างสามด้านด้านอันนี้มีรังผึ้งด้านเดียวเออเขาซ่าเขาท่าอยู่ อันนี้ใส่น้ำอ๋อใส่น้ำ อ่าใส่น้ำแบบนี้คุณผู้ชมโอ้น้ำก็ไม่เยอะนะประมาณห้าลิตรได้เนี่ยนี่ ห้าลิตรไม่ถึงสิบลิตรนี่ อืม เอ้า โอเคอยู่โอเคอยู่ใช้ได้อยู่ ถึงว่าให้มาพันห้าเพราะว่ามันมันมีสวิตช์ไม่เยอะ ไอตัวที่ผมซื้อสองพันเก้านะมันมี ตัวอะไรเอ่ย อ่าฆ่าเชื้อโรคอะไรอะไรมากมายครับสามสี่ตัว <laughs> แต่เจ้าตัวนี้ก็ได้มอกนะอ่า มีมีอก อ่า อ่า นี่ก็ผลิตมาจากประเทศไชน่า แต่ก็ผ่านมอกอยู่นะครับก็ถือว่าดีอยู่ดีอยู่ใช้ได้อยู่ แต่ปุ่มลูกเล่นมันง่ายนะฮะนี่นี่ สวิตช์ก็กดลงตรงนี้ป๊บ อันนี้ก็สกรูสกรูก็กดลงแอ่แอ่แอ่แล้วก็มีเกียร์เหมือนเกียร์ พัดลมธรรมดาเกียร์พัดลมทั่วไป มีข้างในอะไรอีก อ่า แต่เจ้าตัวนี้น่าจะทำความสะอาดง่ายเพราะมันมีน็อตนะครับน็อต น็อตยึดไว้ด้านหน้าเนี่ยทำความสะอาดง่ายเนี่ยแกะออกมาก็ดึงออกมาแบบนี้ทั้งชุดเลยเนี่ยมาล้างได้ตัวนี้นี่ เออ ตัวนี้นะ โอ้คุณผู้ชม ผมดูแล้วข้างในมันเหมือนพัดลม มันไม่ใช่พัดลมกลมๆนะครับ มันเป็นพัดลมที่เป็นโมดูลเหมือนพัดลมแอร์เปียบเลยครับพัดลมเคยเห็นพัดลมแอร์ไหม พัดลมที่กลมๆที่มันเป็น กลมๆไอ้เนี่ย พัดลมแอร์พัดลมแอร์ว่างั้นเถอะพัดลมแอร์ ในข้างในได้มีนี่ พัดลมแอร์ที่มันนั่นนะแอร์แท้ๆเนี่ยนะ ไม่ใช่ ยี่ห้ออื่นมันเป็นพัดลมธรรมดานะ อืมก็เข้าท่าอยู่ เข้าท่าอยู่ก็ พวกนี้ก็ใส่น้ำเข้าไปก็กดใช้แบบง่ายๆครับ เพราะผมใช้มาตัวเรา แต่ว่าความแตกต่างก็คือเป็นพัดลมแอร์แค่นั้นเองนะครับ อืม เอา เป็นผลว่า พัดลมแอร์มันก็ ออกมาด้านนี้มันมี แต่พัดลมแอร์ออกมามันช่องมันเล็กนะประมาณสัก สามนิ้วความกว้างสามนิ้วความยาว ความยาวประมาณหนึ่งฟุตนะยาวแบบนี้นะที่ลมออกนะ ที่ลมออกนะถ้าแต่แต่เป็นพัดลมธรรมดาเนี่ยมันจะกว้างเนาะใหญ่เนาะ อืม อ่ะเป็นว่าคงไม่ลองแล้วครับแกะให้ดูเท่านั้นเอง <laughs> อธิบายให้ฟังแค่นั้นแหละครับแต่ลองมันก็ เย็น เย็นกว่าพัดลมธรรมดาว่างั้นเถอะมันเย็นฉ่ำๆเนาะ แต่ถ้าถามมันเย็นเหมือนพัดแอร์แอร์นั่นไหมไม่เหมือน แอร์แบบนั้นมันเย็นเย็นเย็นกว่าแต่ตอนนี้มันก็ มันก็ได้ ถ้าแอร์ตัวนั้นมันตั้งยี่สิบห้าองศาแล้วมันเย็นใช่ไหม แต่ถ้าเจ้าตัวนี้ผมผมก็ลองใช้แล้วมัน มันก็อยู่ที่ อ่าประมาณสัก ยี่สิบเจ็ดองศา เออ ถ้าองถ้าตัวเลขน้อยคือคือหนาวใช่ไหมถ้าตัวตัวเลขเยอะคือร้อน มันก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ดนี่แหละ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่ประมาณนะอุณหภูมินะความเย็นนะมันไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ฉ่ำเหมือนแอร์นั่นนะ แอร์แอร์บ้านนะนะแต่ว่าความประหยัดประหยัดไฟตัวนี้ประหยัดกว่าเยอะนะครับ อย่างแอร์ธรรมแอร์เขาเรียกแอร์อะไรเนี่ย แอร์คอลเลคชันที่ ใช้ ติดตามบ้านใหญ่ๆนั้นแอร์ใหญ่ๆแอร์ห้องนอนแบบนั้นมันก็ตกอยู่ ทั้งคืนเนาะ ทั้งคืนทั้งคืนก็เปิดทักสองทุ่มถึงตีห้า ก็วันหนึ่งประมาณสักสิบบาทประมาณนี้แหละ คืนนะสิบบาทประมาณนี้ถ้า คงไม่เกินนี้ผมว่า แต่เจ้าตัวนี้ก็ เปิดทั้งคืนก็ ประมาณคืนละบาทสองบาทประมาณนี้นะครับเป็นค่าเป็นค่าไฟฟ้านะก็ก็ถูกกว่ากันเยอะนะครับ แต่ห้าบาทไม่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 ถึง ประมาณบาทสองบาทประมาณนี้ครับ แต่นี่ประหยัดกว่า แต่ขยันต้องขยันเติมน้ำหน่อยนะมันมันดูน้ำด้าน ด้านน้ำด้านหลังนั่นนะ คืนหนึ่งผมว่ามันน่าจะหมดนะ น้ำห้าลิตรเนี่ยนะ เอาละครับคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังว่า สมัยนี้นะครับเทคโนโลยีทันสมัย สมัยเก่าเมื่อย้อนหลังไปประมาณสัก ยี่สิบปีไม่มีใช้นะครับแบบนี้ไม่มีใช้แต่ยี่สิบปีสมัยก่อนแอร์แอร์บ้านมีใช้แล้วแต่แอร์อย่างนี้ไม่มีใช้ เขายังไม่ทำมาเทคโนโลยียังไม่ถึง <laughs> คลิปนี้ก็คงจะลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ